สวัสดีครับ ผมน้าบีครับน้าบีสายลุยนะครับ อ่าจากที่ นะครับได้ลงคลิปนะครับอ่า ที่ เป่าแอ้วหนูเนาะนะครับไปนะครับก็มี อ่านานานะครับให้ความสนใจเนาะนะครับ นานาให้ความสนใจนะครับนี่นะครับ กะว่า มันเข้าบ่ว่าซั่นนะครับ อ่า ถ้าหนูบ่เคย บ่เคยเจอเสียงบ่เคยเจอตอกนะครับอันนี้เข้าแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเทสมาแล้วเนาะนะครับได้มาแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ บอกวิธีเฮ็ดแน่นะครับ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเฮ็ดนะครับง่ายๆเลยนะครับ อุปกรณ์เนาะนี่นะครับ อ่า อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์มันก็จะมีของเล่นนะครับผมนี่เอามาจากของเล่นเนาะ บางร้านอาจจะ สามสิบ สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทก็แล้วแต่นะครับ พอได้มาแล้วนะครับเราก็มางัดเอา อ่ามันจะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เนาะเราก็มางัดออกนะครับนี่ อ่าตัวนี้บ่ได้ใส่นะครับอ่า ที่เราใส่คือตัวนี้นะครับ เวลาเขย่ามันจะเป็นเสียงนะครับ นะครับ เขย่าจะเป็นเสียงนี้นะครับ เราก็มาถอดเอาตัวใส่ที่แดงนะครับนี่ ถอดเอาตัวนี้นะครับมาเฮ็ดเนาะนะครับ อ่าเทคนิคของผมนะครับอ่า เทคนิคของผมนะ อ่าน่าจะเห็นอ่านะครับ ลิ้นมันนะครับนี่ลิ้น ลิ้นตัวโค้งๆนะครับ นะ ลิ้นมันนี่นะครับ มันสามารถจะ ขยับ ออกนะครับขยับออกได้นะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนนะครับนะ อ่าตัวนี้เป็น ตะเกียบเนาะนะครับ ถ้าเราแทงเขานะครับนี่เราแทงเข้าไป นะครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะลิ้นมันจะเป็นลิ้นของโค้งนี่เนาะ ถ้าเราแทง ถ้าเราแทงจากฝั่งนี้นะครับ มาหาฝั่งนี้ เสียงก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่ะเดี๋ยวแทงกันนะครับตอนนี้คือ นะครับนะ นะครับ อ่าเดี๋ยวแทงออกไป เสียงก็จะค่อยเปลี่ยนนะครับ นะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนนะครับผม เฮากะ อ่าถ้าเป็นไปได้นะครับให้ใส่แหนบเนาะ ให้ใส่แหนบนะครับ แหนบเป็นตัว ดึงนะครับนี่ ถ้าเสียงมันแหลมเกินไปเฮากะดันกลับขึ้นมานะครับ เริ่มแล้วนะครับ นะครับ เราต้องก็ต้องไล่หาเสียงนะครับ แท่งไปเรื่อยๆนะครับแท่งหาเสียงเนาะ เสียงก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ นะครับ นะครับ ต้องค่อยๆเฮ็ดนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยนะครับ อะไรเนี่ย โอ้ นะครับ นะครับเจอแล้วนะครับ พอได้เสียงแบบนี้แล้วนะครับ สมมุติว่าเขามักนะครับ มักเสียงนี้แล้วเนาะ นะครับเนี่ย สมมุติว่าเขามักเสียงนี้แล้วนะครับ เขาก็พอเนาะหยุดนะครับ ที่นี่นะครับนี่ บังนี่นะครับท่อนี่นะครับ เขาก็ไปเจาะรูเนาะนะครับ เจาะรูตรงอ่าตรงตูดมันเนี่ยนะครับนี่ เจาะรูตรงตูดนะครับอ่าให้มันหลม อ่าให้มัน ประมาณ กะว่าให้ อ่าตะเกียบนะครับแท่งเขาได้เนาะนะครับ อ่า แท่งเขาได้นะครับอ่านะครับ ที่นี่ อ่าเฮากะ เอาเทปใสนะครับ เทปใส เทปใสพันนะครับ พันรอบนี่นะครับพันรอบตรงท่อนี่เนาะ เพื่อว่า ให้มันแน่นนะครับ เพื่อให้มันแน่น กะแน่นสามารถให้มันขยับเข้าออกได้นะครับนี่ อ่า แน่นส่ำใดดีครับแน่นให้ ให้มันสามารถ ขยับเข้ามาข้างในได้นะครับนี่นะครับขยับเข้ามาข้างในได้ อ่าแล้วก็ถอยออกได้นะครับนะ เดี๋ยวจะลองเบิ่งเนาะ นะครับนี่ นะครับตอนนี้นี่เนาะก็ดันเข้าไปนะครับ อ่า ดัน ดันที่แดงๆนะครับลิ้นมันเข้าไปข้างในนะครับอ่า เอากลับมาเป่าเบิ่งนะครับ อ่าเป็นหยัง อ่าคือจังเจาะรูตรง ขอบนะครับเป็นหยังคือบ่เจาะรูตรงกลางนะครับ นั่นก็คือเวลาเรา อ่าเราสามารถที่จะ ใส่ตะเกียบนะครับหรือว่าอิหยังก็ได้นะครับแทงนะครับ แทงออกนะครับนี่นะครับแทงออกได้เนาะนะครับ นี่คือประโยชน์ของของเจาะรูทางด้าน ขอบขอบนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองเป่าเบิ่งนะครับ นะ ได้ขยับเบิ่งเนาะนะ
เสียงดังใส่ด้วยรถ
นะครับ ถ้าบ่พอใจนะครับเราก็ สามารถนะครับดันกลับคืนได้เนาะนะครับ นะครับ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆครับแบบนี้นะครับผม ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับมือเราเนาะว่าเราจะ ให้มัน อ่าเป็นเสียงแบบใดนะครับให้เสียงเหมือนกัดกันเราขยับเร็วนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ การเฮ็ดก็ ง่ายๆนะครับมีแค่นี้นะครับผม ที่นี่ อ่า อันนี้ก็เป็น แนวเฮาอ่าสำหรับ ของคอเนาะนะครับ นะครับของคอนะ เวลาเราไปเจอไม้เราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ ห้อยไว้นะประมาณนี้ครับผม นะ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆนะครับบ่ยากนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นะครับนะนะครับ อ่าเที่ยวหน้า อาจจะมี อิหยังดีๆก็สิมาแนะนำนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับผมอ่า อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ จากน้าบีสายลุยครับขอบคุณครับ